ดาราแหน่มเจ้าเสน่ห์ชาคริตแย้มนามที่วันนี้ควงแขนภรรยาแอน ภัททิราและลูกชายสุดที่รักน้องโพ เปิดใจในรายการ WOODY INTERVIEW อัปเดตชีวิตครอบครัวหลังชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเพราะมีลูก วู้ดดี้รู้จักกับชาคริตมา 20 กว่าปีและเห็นทุกช่วงของชีวิตแต่ว่าตอนที่ได้มีโอกาสแต่งงานเราก็ไม่ได้เจอกันแบบเป็นทางการหลังจากโควิดก็ไม่ได้เจอเลยแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ แอน 6 ปีแล้วค่ะ ชาคริต เข้าปีที่ 6 ลูกโตแล้ว เป็นยังไงบ้าง ชาคริต ดีครับทุกอย่างเรียบง่ายสบาย มีคิดบ้างหรือยังว่าอยากจะมีลูกคนที่สองให้กับน้องโพ ชาคริต อยากมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ พยายามปั้นอยู่ทุกวัน มีปรึกษาหมอไหม ชาคริตตอนแรกธรรมชาติก่อน แต่ว่าทำไมไม่ติดสักทีก็มีลุ้นกันด้วยว่าช่วงนี้ประจำเดือนไม่มา ผ่านไป 3-4 วันไม่มาเอาแล้วเตรียมเฮแล้ววันที่ 5-6 มาซะงั้นจนสุดท้ายก็ยอมรับเลยไปหาแพทย์ แอน คุณหมอบอกว่าหลักๆก็คือเรื่องของอายุ ชาคริตด้วยอายุที่มันมากขึ้นต่อให้ปฏิสนธิโดยธรรมชาติมันก็มีเสี่ยงที่อาจจะแท้ง หรือเด็กอาจจะออกมาไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย ก็เลยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็ผ่านไปรอบหนึ่งลองเก็บไข่ดูก็ยังไม่ผ่าน แต่ก็ยังจะลุยกันต่อ แอนแต่ด้วยอายุแล้วคุณหมอก็อยากจะให้รีบทำ เพราะอายุทั้งพ่อและแม่ค่อนข้างที่จะเยอะ คุณหมอเลยไม่อยากให้ปล่อยเวลาไป แต่ก็พยายามทุกเดือนค่ะ เพื่อนของวูดดี้บางคนเขาเครียดมากนะ ต้องมีตารางและหมอก็จะมีท่าแนะนำด้วย ก็เลยจะถามพวกคุณว่าหมอเขามีแนะนำไหม ชาคริตเคยมีช่วงคลอดโพพอคลอดโพที่โรงพยาบาลเขาบอกว่ามีต่อเลยนะคะ เขายื่นกระดาษมาให้ประมาณ 3-4 แผ่น พอเปิดดูก็เป็นท่าเพื่อจะได้ลูกสาวอะไรแบบนี้ ตอนนั้นด้วยความที่เรามีโพแล้วเราก็วุ่นกับโพ แล้วก็เริ่มกลับไปทำงานก็เลยไม่ได้ปฏิบัติ แอน ช่วงนั้นคือเหนื่อยมากด้วย ชาคริตก็ยังเสียดายกันอยู่แล้วเป็นช่วงที่กำลังขยับขยาย ย้ายอะไรหลายอย่างทั้งออฟฟิศทั้งเรื่องบ้านเรื่องอะไรวุ่นไปหมด เลยพักไปก่อน แล้วพอจะทำอีกทีก็อายุเยอะตอนนี้ก็เลยมาคิดเรื่องอายุด้วยนะ ว่าน้องอายุ 20 เราจะอายุเท่าไหร่ เพราะเราเองก็อยากเที่ยวกับลูกด้วยถ้าไม่พร้อมปีนี้ก็อาจจะพับไปมีน้องโพคนเดียว สิ่งที่ได้ค้นพบกับการมีลูกได้เรียนรู้อะไรบ้าง แอน การเรียนรู้สเต็ปของความเหนื่อยและการมีความสุข คือมันเหนื่อยบนพื้นฐานของการมีความสุข อีกอย่างหนึ่งคือเขาช่วยเลี้ยงทุกอย่าง ไม่เคยไปไหน ชาคริต สำหรับเราเองคือเมื่อก่อนมุทะลุทุกอย่างลุยไม่สนใจอะไรไร้กังวลมีลูกปุ๊บ อยู่ดีๆกลัวตายตายไม่ได้เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเขาแล้วเหมือนโรคจิต anxiety กลัวในช่วงที่โควิดเข้ามาแล้วเรายังทำงานอยู่เราอยู่กองถ่ายเจอคนในกองละคร 30-40 คนต่อวันไม่รู้ว่าโรคนี้จะเป็นยังไงจะติดตัวมาไหมเห็นเขาตัวเล็กๆ 1-2 ขวบนอนอยู่พอเราไปถึงก็ไม่กล้าขึ้นไปนอนบนเตียงทำยังไงดีน้ำตาไหลกลัวว่าลูกเราจะเป็นอะไรกลัวลูกจะมีอุบัติเหตุกลัวลูกจะป่วยจนกลายเป็นแพนิคไปหมดจนต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่มันจะรีแลกซ์ต้องอยู่กับปัจจุบันอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ก็ทำให้ดีที่สุดอะไรในผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เราหลงรักเพราะว่าอยากถามมาตั้งแต่วันที่ประกาศแต่งงานแล้วชาคริตคือเขาเป็นคนที่มีความเป็นฮิวแมนที่แบบว่าจิตใจสะอาดมากแต่ว่าให้ค่าตัวเองน้อยมากตอนคบกันที่เป็นเพื่อนกันต้องคอยบอกเขาว่าอย่าลืมคุณค่าของตัวเองมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกที่อยากจะดูแลเขาให้ดีให้เขาได้ภูมิใจในความที่เป็นเขา อีกอย่างเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ดีบ้าบ้าบอบออะไรที่เป็นเรื่องซีเรียส เขาก็จะมีวิธีคุยที่ไม่ได้ hardcore เท่าไหร่ ความท้าทายในความเป็นภรรยาของชาคริตแย้มนามในแง่ของการที่จะต้องเป็นคนในสื่อบ้าง หรือจะต้องมีคนสนใจมากขึ้นในโซเชียล แอนคือความที่เวลาเขาอยู่กับเราเขาไม่ได้ทำตัวเป็นดาราคือเมื่อเป็นข่าวออกไปมันก็จะมีคอมเมนต์มีอะไรต่อว่าเราเยอะแยะมากมายแต่แอนก็จะมีวิธีการปลอบใจตัวเองว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วเขามาตัดสินเราให้มารู้จักกันก่อนสิแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วความกดดันก็คือไม่มีเพราะแอนเป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาแต่งงานกับชาคริตแล้วเราเป็นคนดังนะชาคริตวันที่จะแต่งงานก็นั่งคุยกันบอกเตือนญาติญาติด้วยนะ3 ชั่วโมงชีวิตเปลี่ยนเพราะเรารู้ว่าพอออกไปแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงชีวิตเขาครอบครัวเขาจะช็อตกันเพราะฉะนั้นก็เลยอยากใช้เวลาให้รู้จักซึ่งกันและกันให้ดีแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้จบให้เคลียร์ก่อนว่าเดี๋ยวพายุกำลังจะมาแล้วนะแล้วให้กำลังใจเขายังไงชาคริตแทบจะไม่ต้องให้เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงเลยไม่ได้มีสภาวะเครียดเพราะเราเองก็ไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายปีแน่นอนว่าเราก็คบกับคนที่จะต้องมีคนขอถ่ายรูปและเดี๋ยวนี้ลูกเราเองก็คนให้ความสนใจมากชาคริตเดี๋ยวนี้คนไม่ถ่ายกับผมแล้วถ่ายกับแม่กับลูกเพราะเขาดูช่องบักโพ จะดูแต่แม่แอนกับน้องโพ แปลว่าตอนนี้คนขอถ่ายรูปก็เป็นเรื่องปกติแล้ว แอน ปกติแล้วค่ะ เขาจะเป็นคนสอนเราด้วยซ้ำจะสอนเราสอนลูกเสมอว่า การที่คนมาขอถ่ายรูปแปลว่าคนเขารักเรานะ แปลว่าเรายังอยู่ในใจของเขาและอยากมีรูปกับพวกเรา เขาก็จะสอนเสมอ